โดยค่าเริ่มต้นนะครับ จานที่จะแสดงดวงชะตาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นจานแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ เราก็จะต้องมา เลือกที่นะฮะตัวเลือกในส่วนที่จานเนี่ย มันก็จะมี จานแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ จานแบบ เก้าสิบ จาน หกสิบ จาน สี่สิบห้า ไอ้จานที่มีรูปดาวเนี่ยนะครับ ก็คือจานที่คนใช้กันบ่อย นะครับ ปกติเนี่ยผมก็จะใช้เป็นจาน เก้าสิบ องศานะครับ ตามถนัด แต่บางคนอาจจะตั้งเป็นจาน สี่สิบห้า ก็ได้นะครับ จาน ยี่สิบสองจุดห้า ก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่เลยครับ ตรงนี้ขออนุญาตตั้งเป็นจาน เก้าสิบ ก่อนก็แล้วกันนะ ปกติผมใช้แต่จาน เก้าสิบ เป็นหลัก นะครับ ข้างล่างนี่มันจะมีตัวเลือกให้นะ นี่คลิกเข้าไปมันก็จะมีคำทำนายโผล่ขึ้นมา ซึ่งเราไม่ใช้อะนะ มันจะเป็นคำทำนายสำเร็จรูป นะครับ ตัวเลือกตัวนี้นะครับ นี่คลิกไปแล้ว ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีการแสดงปัจจัยสะท้อนขึ้นมานะครับ ก็ถ้าไม่ใช้ก็ก็ไม่ต้องเลือกนะฮะ บางทีปัจจัยสะท้อนโผล่ขึ้นมามากก็เยอะนะฮะ เรื่องนี้ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันก็แล้วกันนะครับ แต่ก็ให้รู้ไว้นะว่าถ้าอยากเปิดปัจจัยสะท้อนเนี่ยมาคลิกที่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเลือกสะท้อนนะฮะ แล้วก็มาเลือก ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะแสดงสะท้อนเฉพาะจุดเจ้าชะตานะครับ ถ้าไม่เลือกตรงนี้ก็สะท้อนหมดทุกดวงนะครับ